ล่าสุดทาง YG ได้ออกมาชมเพลง Money ของลิซ่าหลังจากที่เพลงของเธอเนี่ยทำลายสถิติไปเรื่อยๆ บวกกับในที่สุดนะครับการทัวร์ที่ยาวนานของทัวร์ Born Pink เนี่ยก็ได้สิ้นสุดลงแล้วที่ประเทศเกาหลี กับการปิดโชว์ที่สวยงามอลังการนะครับจากสี่สาว Blackpink และในวันนี้เนี่ยคุณแม่ของลิซ่านะครับก็ได้มาโชว์ผลงานการแสดงครั้งแรกของลิซ่าด้วยในช่อง 3 ชื่อเรื่องว่าเจ้าหญิงขอทานนะครับพิสูจน์ได้เลยว่าลิซ่าเนี่ยเข้าวงการมาตั้งแต่เด็กแล้ว มาที่เรื่องแรกเลยนะครับจากดราม่าต่างๆนะครับในการต่อสัญญาของลิซ่ากับ YG ในวันนี้นะครับทาง YG เนี่ยก็ได้มาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับลิซ่านะครับแต่เป็นการชื่นชมลิซ่ามากกว่า ก็ไปดูกันครับว่า YG เนี่ยจะกล่าวถึงอะไรเกี่ยวกับลิซ่านะครับในวันนี้ นี่นะครับทาง YG ก็ได้แสดงความคิดเห็นนะครับให้ความเห็นว่าเพลง Money ของลิซ่าเนี่ยมียอดคนดูมหาศาลนะครับด้วยเพียงวิดีโอการแสดงเท่านั้นเป็น dance performance นะครับไม่ใช่มิวสิกวิดีโอที่ปล่อยอย่างเป็นทางการนะครับอย่างเช่นเพลงไตเติ้ลลาลิสาและนั่นนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถศักยภาพของลิซ่านะครับในฐานะศิลปินเดี่ยวอันดับต้นๆของโลกนี้ ซึ่งเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็ได้บอกว่าเห็นแบบนี้นะครับ YG เนี่ยก็รีบมาเคลมเลย บางก็ว่าไม่รู้เนี่ยว่า YG ชมจากใจจริงหรือเปล่านะครับช่วงนี้เนี่ยทาง YG ก็จะโดนหนักๆหน่อยนะครับจากแฟนคลับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับต่อสัญญาด้วยอะไรด้วยนะครับบางคนก็บอกว่าออกมาชมลิซ่าแบบนี้เนี่ยหวังจะให้ลิซ่านะครับใจอ่อนหรือเปล่าในการต่อสัญญา อันนี้ก็ไม่แน่นะครับอะไรก็เป็นไปได้เพราะว่าสัญญาลิซ่าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าสำคัญจริงๆ มาต่อที่เรื่องต่อมานะครับในขณะที่แฟนคลับเนี่ยลุ้นตัวเก็งว่าลิซ่านั้นจะต่อสัญญาหรือเปล่า คุณแม่ลิซ่านะครับก็ดูมีความสุขดีในการที่กลับไปไล่ดูผลงานเก่าๆของลิซ่านะครับในตอนเด็ก นี่นะครับคุณแม่เขาเนี่ยก็ภูมิใจแล้วก็เอามาลงในสตอรี่นะครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าผลงานละครเรื่องแรกนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าคุณแม่ของลิซ่าเนี่ยใส่ใจในการที่จะให้ลิซ่านะครับเข้าวงการมาตั้งแต่เธอนั้นอายุน้อยๆแล้วนะครับนี่คุณแม่ก็ทำให้คนทั้งโลกรู้เลยนะครับว่าลิซ่าเนี่ยเคยเป็นนักแสดงช่อง 3 มาก่อนเป็นไอดอลด้วย ก็ละครเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้าหญิงขอทานนะครับตั้งแต่ปี 2007 แล้ว นั่นก็คือประมาณ 16 ปีที่แล้วนะครับลิซ่าเนี่ยก็อายุประมาณ 9-10 ขวบ ถือว่าในตอนนั้นเธอได้เดบิวต์เป็นนักแสดงด้วยแล้วนะครับเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆ
บริสุทธิ์กล้าหนุ่มสาวจะใฝ่ เรียน
ประมาณนี้แหละครับแฟนคลับเนี่ยก็ได้แอบแซวว่าลิซ่านั้นมีรอยยิ้มการค้ามาตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่แปลกนะครับที่โตมาเนี่ยงานขายเข้ารัวๆเลย ในส่วนของเรื่องการจบทัวร์ของ Blackpink นะครับถือว่าทำเอาเศร้ากันไปตามๆกันเลยเนาะก็ทำเอาทั้งตัวศิลปินนะครับแล้วก็ตัวแฟนคลับเนี่ยน้ำตาแตกกันไปตามๆกันเลย แล้วก็ได้มีบลิงในคอนเสิร์ตได้ออกมาเล่าประสบการณ์ว่าตอนที่เขาอยู่ในคอนนะครับเขาเนี่ยร้องไห้ตามสี่สาว Blackpink แบบไม่หยุดเลย แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เขาอยากจดจำนะครับไปตลอดชีวิต ในคอนเสิร์ตของ Blackpink นะครับวงเนี่ยตำนานขนาดไหนการปิดก็เป็นตำนานขนาดนั้น พวกเธอได้บันทึกประวัติศาสตร์ลงไปในวงการ K-POP ด้วยทัวร์ทั้งหมด 66 รอบ การแสดง 4 ทวีปทั่วโลก ซึ่งการปิดคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในเกาหลีเนี่ยเหมือน Blackpink นะครับจัดงานประกาศรางวัลเลย ศิลปินทั่วเกาหลีนะครับมาเยอะมากๆ และการจบทัวร์ในอีกความหมายหนึ่งนะครับก็เหมือนกับการที่บอกว่า YG นั้นควรออกมาประกาศเรื่องการต่อสัญญาได้แล้ว เพราะว่าถ้าทางค่ายยังไม่ประกาศนะครับการที่มีข่าวลือข่าวเสียหายๆเนี่ยก็ยังจะมีมาเรื่อยๆ โดยก่อนที่จะจบทัวร์เนี่ยแฟนคลับก็ได้คาดเดาว่าทางค่ายจะทำการประกาศแถลงการนะครับหลังจากที่ Blackpink เนี่ยจบทัวร์ Born Pink แล้ว ว่าพวกเธอทั้ง 4 คนนะครับมีใครต่อสัญญาบ้างและวง Blackpink ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ปรากฏว่าพอจบแล้วเนี่ยทางค่ายก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีแม้แต่การบอกใบ้นะครับว่าวันไหนเนี่ยจะออกมาประกาศเรื่องสัญญาของ Blackpink อันนี้เนี่ยทางแอดมินก็อยากจะรีบขอให้ทาง YG นะครับรีบออกมาประกาศได้แล้วเพราะว่าในส่วนของตัวแฟนคลับก็จะลงแดงกันแล้วโดยเฉพาะแอดมินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในคอนเสิร์ตเนี่ยเจนนี่ก็ได้บอกว่าพวกเราในอนาคตนะครับจะเป็น Blackpink ที่ดีขึ้นซึ่งคำว่าพวกเราในที่นี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าครบ4คนหรือเปล่าแต่ในเมื่อเจนนี่พูดแบบนี้เนี่ยในอนาคตก็แปลได้ว่าวง Blackpink นั้นจะยังไม่ยุบวงและเป็นไปได้สูงที่วง Blackpink เนี่ยจะยังอยู่ต่อไปนะครับให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันส่วนที่เหลือต้องรอให้ค่ายออกมาบอกเองนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ